เห็ดผึ้งหวานดอกแรกของป่านี้ค่ะอุ้ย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  โอ้ยในที่สุดก็หากันเจอ ขาเบ้อเร่อเลยดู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  ปิดหลุมให้เขาก่อน ดูมันออกตรงไหนรู้ไหมคะ ออกอยู่หน้าบ้าน <laughs> โอ้ยดูสิคะประเทศฟินแลนด์นะอุดมสมบูรณ์แค่ไหนคะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ มาแบบไม่มีความหวังเลยค่ะ วันนี้หิ้วถังมาแบบว่าเห็ดอะไรที่กินได้ค่ะ จะเอาให้หมดเลยค่ะ พอดีเห็นพี่คนนึงแกโพสต์เมื่อวานน่ะแกทำป่นเห็ด โอ้ยจะเป็นตาแซ่บแม่ก็เลยว่าเดี๋ยว <laughs> จะมาเก็บเห็ดไว้ป่นเหมือนแกนะคะ แต่ไม่รู้ว่าจะได้เห็ดอะไรมั่งวันนี้ เห็ดอะไรก็จะเอาหมดเลยค่ะ กินได้เอาหมดเลยวันนี้ ได้แล้วดอกหนึ่งค่ะ เห็นไหมคะทุกคน วันนี้มาเก็บเห็ดอีกแล้วนะคะ พาทุกคนมาเก็บเห็ด มาดูเห็ดฟินแลนด์ โอ้ย งัดขึ้นมา ยังได้อยู่นะ มาลุ้นไปด้วยกัน จะได้กี่ดอกวันนี้ เห็นคลิปพี่คนนึงเมื่อวานเนี่ยแกทำป่นเห็ด เห็นแล้วโอ้อยากกิน ไหนมาเก็บเห็ดไปป่นเหมือนแกสิ นู่นน่ะดอกหนึ่ง เห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย นี่ เห็ดส้มขาลาย กล้องจะสั่นนิดนึงนะคะ ว้าว ดอกนี้ ไม่มีหนอน หนึ่งดอกผ่านไป อีกดอกหนึ่ง เห็ดผึ้งหวานตอนนี้ไม่ออกแล้วเนาะ หรือว่าทางอื่นเขายังออกอยู่คะ แต่ป่าทางนี้ไม่มีแล้ว อุ้ยนั่นดอกหนึ่ง เจอแล้วค่ะ เห็นไหมคะ เห็ดผึ้งขาลาย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นั่นไง ขาใหญ่มากเลย เดี๋ยวไปงัดออกมา ตัดไม่ขาด เอาใหม่ ใช่จริงๆด้วย เห็ดเหลืองก็ยังมีอยู่แต่ไม่เยอะ ยังมีให้เก็บอยู่ ยังมีปรับไปนั่นดอกหนึ่ง ว้าว ดอกใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปเอาตรงนี้ออกค่ะ นะคะ ไม่มีหนอนเลยดูดิ นี่ดอกหนึ่ง เห็ดนี่มันออกทุกวันนะคะ ถ้าใครรู้ป่าเก็บได้ทุกวันค่ะ วันเดียวมันก็แก่แล้วค่ะ มาได้ทุกวัน ออกวันเดียว2วันมันก็แก่แล้ว ถ้าแก่แล้วมันจะไม่อร่อยอะเห็ดนี่ต้องเก็บแบบว่าที่มันกำลังพ้นดินขึ้นมานะอร่อย ดอกเล็กๆตะมุตะมิ นู่นอีกดอกนึง หนึ่งดอก ตรงนี้อีก สองดอก ตรงนู้นดอกที่สามค่ะ ดอกที่สาม เราจะเอาดอกนี้ก่อน เจออีกแล้วค่ะเพื่อนๆ ดูสิคะดอกนี้สวยมากเลยค่ะ ดูดูดู กำลังเหมาะเลยค่ะ ดูสิ อุ้ย นานๆจะเจอดอกสวยๆ สะออน โอ้ยสะออนอยู่ผู้เดียวนี่แหละ กรีดอยู่ผู้เดียว โอ้ยดูสิขาเบ้อเร่อเลยดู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  ปิดหลุมให้เขาก่อน โอ้ยนานๆจะเจอนะคะดอกสวยๆเนี่ย วันนี้ทั้งป่านะเจออยู่ไม่กี่ดอกเอง นี่จะดอกเถาๆหัวตะพอนี่ดอกงามๆนี่จ้ะอุ้ยสะอ่อนแห้ง มีใครรู้ไหมคะเห็ดนี้กินได้ไหมเอ่ย ใครรู้ช่วยแนะนำด้วยนะคะ กินได้ไหมไม่เคยเห็นนะคะ แต่ว่าหน้าตามันเหมือนเห็ดผึ้งหวานอะแต่มันเป็นสีขาว ไม่แน่ใจ ไม่กล้าเก็บ ไม่ได้เอาหนังสือมาด้วยวันนี้ เห็ดผึ้งหวานดอกแรกของป่านี้ค่ะอุ้ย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  โอ้ยในที่สุดก็หากันเจอ ในที่สุดก็ได้แล้วค่ะ เห็ดผึ้งหวาน ดอกแรกของป่าเลยค่ะ มาด้วยขวัญเอ้ย <laughs> เขาเก็บกันเป็นกระถุงกระถังไอเราได้ดอกหนึ่งกรีด กรีดอยู่คนเดียวในป่า แย่งหนอนกินค่ะ ดูดูค่ะมันจะมีหนอนเห็นไหม เนี่ยจะมีหนอนแล้วก็ต้องตัดทิ้ง ตรงโน้นมีอีกดอกหนึ่งเห็นไหมคะตรงโน้น จะพาเข้าไปดู จะพาทุกคนไปดูเห็นไหมคะ นู่นเดี๋ยวจะมุดเข้าไปเก็บ เจออีกแล้วค่ะ เห็ดผึ้งดอกส้มขาลาย ดอกเบ้อเร่อเลยค่ะ ดูสิ อาจจะปิดหลุมให้เขาก่อน โน่นอีกดอกนึงค่ะ มีคนปั่นจักรยานมาค่ะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ เห็นไหมคะ ไปละ เข้ามาสักเมื่อวานเนาะ เมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยน่าจะกำลังดี วันนี้มันแก่เกิน เห็ดหายไปไหน เอาเมื่อกี้เดมองมาเห็นอยู่เด้ เห็ดเหลืองไหม หรือเห็ดอะไรนี่แหละ เหลืองๆอ่ะ เห็ดนั่นแหละ เอาไปใส่แล้วบัดนี้ เอาเห็ดเสียพี่น้อง เอาเมื่อกี้เหลียวมาคือยังเห็นดอกเห็ดอยู่ อะยางมาเห็ดเสียบัดนี้ เอากลับไปที่เดิมสิ เอากลับไปตั้งหลักที่เดิม แล้วก็มองมาใหม่ <laughs> อยู่หม่องใด เอา เห็ดหายค่ะ เห็ดหาย เอาเมื่อกี้มองมาเห็นแวบๆเนี่ย เอา มันตาฝาด ตาฝาดหรือเปล่า จินตนาการเอาเองหรือเปล่าว่ามันเป็นเห็ด เห็นใบไม้บ่ Lamul อ๋อ นี่ไง โอ้ยตายนี่ค่ะ เจอแล้วค่ะ นี่มันอยู่ตรงนี้ค่ะ เนี่ย โอ้ย น่ะ เห็นไหม เจอแล้ว ย่างก่ายเนาะ ว่าหั่นก็ได้ เห็ดอันนี้ไม่รู้เห็ดอะไรนะคะจำชื่อไม่ได้ นึกชื่อไม่ออกค่ะ แต่รู้ว่ากินได้ค่ะ รสชาติก็จะเป็นแบบว่า มันจะออกฝาดฝาดขมขมๆเขาเรียกว่าอะไรอะ ถ้าเป็นบ้านเรามันก็จะออก จะว่าขมก็ไม่ใช่ค่ะ มันจะบอกฝาดฝาดหน่อย รสชาติเขาจะ รสเขาจะแรงนะคะ อธิบายไม่ถูกนะคะ แต่ว่ากินได้เดี๋ยวไป search หาใน Google ว่าชื่ออะไร เห็ดผึ้งค่ะ แต่ว่าจะเป็นพันธุ์เห็ดผึ้งหวานเหมือนกันค่ะ แต่มันจะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งขาจะลายๆ อันนี้ก็กินได้นะคะ แต่คนอาจจะไม่นิยมเท่าไหร่ แต่กินได้ อร่อยนะคะ เคยเอาไปแกงแล้วอร่อยดี ออกจากป่าเห็ดแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนแวะมาดูบลูเบอร์รี่นะคะ ป่าบลูเบอร์รี่กับป่าเรสเบอร์รี่ ป่าเดียวกันนี่แหละค่ะ ฝั่งโน้นจะเป็นเห็ดค่ะ ข้ามมาฝั่งนี้ก็จะเจอบลูเบอร์รี่ เห็นไหมคะ ดูความอุดมสมบูรณ์ของฟินแลนด์ค่ะ ดูค่ะดู อยู่ใกล้ๆบ้านนี่เองค่ะ อยากกินป่นเห็ดกะย่างออกมาจ้ะ ออกจากบ้านมาก็แป๊บเดียวค่ะ ก็ได้เห็ดไปป่นแล้วเนาะวันนี้ อยากกินพายบลูเบอร์รี่บ่เนี่ยค่ะย่างมาหลังบ้านเนี่ยค่ะ เก็บแป๊บนึง ออกไปก็ได้กินแล้วจ้ะ ว่าจะเป็นเรดเบอร์รี่บ่อุดมสมบูรณ์มากค่ะที่ฟินแลนด์ เก็บกินก็ได้ เก็บขายก็รวยพะนะ แต่กว่าจะรวยเนาะ <laughs> ปวดหลัง กว่าจะรวยก็แลกมากับความปวดหลังนะคะ ไอ้พวกเก็บเบอร์รี่เนี่ย ใครไม่เคยเก็บ ใครไม่เคยเก็บต้องลองนะคะ ใครจะมาเก็บเบอร์รี่ฟินแลนด์นี่ รวยนะคะ แต่กว่าจะได้เงิน เอ้า เอาเอาเอาก้มไปก้มมาเจอเห็ดค่ะทุกคน เห็นไหมคะ ว่ามันอุดมสมบูรณ์ขนาดไหนดูสิ เนี่ย มีเห็ดเฉยเลย เออเห็ดเหลือง เอาได้เห็ดเฉยเลย เอาสองดอก ดูค่ะ เห็นไหมคะ อุดมสมบูรณ์มากเลยดูสิ ทั้งเห็ดทั้งบลูเบอร์รี่ ตรงนู้นอีก เอ้าเอาตายละ เจอเห็ด เจอเห็ดแบบไม่คาดฝันป๊าดดูดูดูค่ะ โอ้ยทำเป็นบ้านเฮานี่เนาะ โอ้ยวืดวืดกินเด้เนาะวืดอยู่วืดกินเนาะบ้านเฮาคันแม่นป่าอุดมสมบูรณ์คือเขานี่ ดูค่ะดู เอา เอาได้เห็ดเสยไหม เอาติดใจได้ปะเนี่ย ว่าจะกลับบ้านแล้วเด้เนี่ย เอาติดใจเด้เนี่ย สิบ่ได้ย่างต่อบ่คะนี่พี่น้อง <laughs> โอ้ยเนาะ ไหนดู เอาจะดูบลูเบอร์รี่พะนะ ได้เห็ดพะนะ เอา โอ้ย กลับบ้านจริงๆ แล้วแหละ ถังไม่มีที่ใส่ เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมาใหม่นะคะ กลับบ้านแล้วค่ะทุกคน เก็บไปเก็บมาเอา เต็มถังเสย <laughs> โอ้ย ว่าจะมาเก็บเล่นๆ แหม ได้เฉย แต่ว่าเดี๋ยวจะไปเอาส่วนที่มันกินได้ออก มันจะเหลือไม่เยอะหรอกค่ะ เฮ้ย หนักค่ะหนัก ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่แวะมา เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ กำลังจะเดินเข้าบ้าน เอา เจอเห็ดค่ะทุกคน เดี๋ยวจะให้ดูค่ะ เห็ด เห็ดผึ้งหวานค่ะทุกคน ดู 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 ดูมันออกตรงไหนรู้ไหมคะ ออกอยู่หน้าบ้าน <laughs> โอ้ย ดูสิคะ ประเทศฟินแลนด์นะ อุดมสมบูรณ์แค่ไหนคะ เห็ดออกอยู่หน้าบ้านแหม ดู ดูค่ะ โอ้ย ออกทั่วทีปทั่วแดน เห็ดบ้านนี่แหม ออกอยู่ไส ออกอยู่หน้าบ้านพะนะ ขึ้นทั่วทีปทั่วแดนค่ะ เห็ดฟินแลนด์น่ะ คันแม่นบ้านเฮานี่กะ เห็ดออกหน้าบ้านจั่งซี้กะ จุดธูปจุดเทียนขอหวยเด้เนาะ <laughs> เอ้ย แม่นบ้านเฮานี่ได้จุดธูปขอหวยเด้นี่ หนูว่านี่ โอ้ย เห็ดออกสองดอกค่ะ ซื้อหวยตัวใดดีบัดนี้ ซื้อเลขบ้านบ่หือ เบิ่งแหน่ค่ะ แต่มันเฒ่าแล้วเนาะ โอ้ย